ตลาด ถนนคนเดินวิเชียรบุรี 16:22 นาทีแล้วเพชรพิมี จำได้ไหมลูก เมื่อเดือนเมษาปู่กับย่า กับพี่ปิม พามาเดิน ตลาด ถนนคนเดินวิเชียรบุรีตอนค่ำๆค่ำกว่านี้หน่อยหนึ่ง อันนี้ปู่กับย่าเดินทางกลับบ้าน มาเดินอีก เดือนมิถุนายน ในรอบเดือนมิถุนายน กลับบ้านอีก โอ้ ย่าแต่งตัววัยรุ่นมากเลย หาของกิน ของกินหาของกิน ตลาดนัดวิเชียรบุรีถนนคนเดินยามเย็นยามเย็น